บันทึกเอ่อวิดีโอใช่ปะ
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นคือ
เรื่องหมูกระทะ
หมูกระทะนี่มันกล้องโซนี่ป่ะครับ
หมูกระทะนี่จะกินให้ดีต้องตัวผู้นะครับ
มันเกี่ยวยังกันครับ
เนาะถ้าตัวเมียไม่ดี
อ๋อเก็บกล้ามอย่าอย่า
ตัวผู้นี่ต้องสั่งมาจากญี่ปุ่น
สัตว์กูก็อยากออกกล้องเลยนะ
กูก็ว่าอยู่ ออก
นี่ใช่กล้องโซนี่ป่ะ
ออกกล้องก็ออกให้เขาเจ้าของมือแหละไม่ไปเห็น
ออกกล้องก็คือดาวดาวกับพอนคนละอย่าง
ซุ้มแดดดาว
ดาวเออดาวนี่เขาต้องพอนดาวซิ่งโดมดาวซิ่งโดมนี่คือปัญญาอ่อน
ขาด ปัญญาเขาโดนรอ
กูนั่งกันนะสุดยอดซูมมาไกลเลยนะ
ได้ได้ซุ้ม
ซูมมึงซูมหานั่นนะ
ใครวะ
ซุ้มไปซุ้มไป
มายืมรถด้วย
ตัวอะไร
หน้าตามันคุ้นนะเนี่ยมึงอะ
เห็นอยู่อ่ะ
สุดละ
ไกลอ่ะ
บึกฟิวตัวน่ะ
เฮ้
บึกฟิวบ้าน
ที่บ้านเราซุ่มหมดพวกนั้นนะ
เมียงูมาเมียงูมา
อีเลียแบบชัดเลยนะ
เฮ้ยอาไปเรียนไปอีอื่นที่ไหนอยู่
ชัดเลย
ตากูชัดกว่าสั้นๆเลย
บ่ชัดพอตามึงแบบ
อู้
อันนี้ชัดกว่าตา
ที่แรกว่าที่แรกว่าตาซุ่มนะหามเลยป้าเห็นหอดขี่แมงวันมา
ไปแน่เมาเมาวันปีที่เหลือลูกนี่นะ
ซุ่มไปหา
กินแมงเนี่ย
ไปออกไปเถอะ
บ้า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 
เดี๋ยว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 
ออกไปว่ากูบอกว่า
ว่ากันเรื่องหมูกระทะจากโอเยดาวชิงโดม
ไม่ให้คว้างอ่ะออกไปที่ไป
อ่า
ไป
ดูดูสาวสาวๆที่อยู่
สแตนแดง
สแตนแดงครับ
เฮ้ยใครซื้อจักรยาน
อันนี้สาวอะไรไม่รู้
ขี่มากูอยากขี่จักรยาน
น่าเป็น
นี่
ไม่ได้ขี่ด่วนแล้ว
นี่
จักรยานเอื้อเฟื้อ
อันนี้ตัวเองครับ
บักลุงดิ เอล เอ
บัวลงฟิกยางแตก
ต้องฟอกต้องฟิตดอกจักรยานตายแค่ก็ได้นะ
สมัยใดมาไอ้แก่
ขี่ยังไงไปยืมจักรยานไปยืมเลย
งานนี้เป็นใครอุตส่าห์
ผมจะปั่นตั้งแต่ชัยภูมิ
สัตว์ไก่จัด
ภายในเวลาสามวัน
นี่ไอครับ
ลูกไว้ตรงดีลังบ่
ไอ
ดีแล้วปีนให้น้าเล่นเมื่อวาน
เขาเดือดว่าปั่น
โอ้โห
สองสามหมื่นนี่แหละ